สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาชมพระหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานทรงเครื่อง พิมพ์ลึกกันนะครับ องค์นี้เป็นสององค์นี้เป็นพิมพ์ลึก ซึ่ง พิมพ์ อาจจะ ไม่เหมือนองค์ที่ คราวที่แล้วนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ ได้ไลฟ์พิมพ์องค์นี้ไปนะครับ องค์องค์ เหนียวนี้ไปนะครับ ได้ไลฟ์องค์นี้ไป องค์นี้จะชัดนะครับ องค์องค์ที่ไลฟ์เมื่อ องค์เนี้ยเมื่อคราวที่แล้วไลฟ์ไปคลิป คลิปที่สี่สิบแปดนะครับ คลิปที่สี่สิบแปด บริเวณตรงนี้ชัดนะครับ เนี่ยผ้าภูษาสามเส้นตรงนี้ชัด นะครับ อ่าแต่หน้าอกเนี่ยไม่ชัด เห็นไหมครับ แต่หน้าอกเนี่ยไม่ชัด แต่สร้อยคอตรงนี้ชัด นะครับ แล้วก็ ตรงรักแร้นะครับ รักแร้เนี่ย ตรงนี้เป็นขีด ตรงนี้เป็นตุ่ม อันนี้เป็นเห็นโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขีด นี่จะเป็นตุ่ม แต่ดูสององค์นี้นะครับ ดูสององค์นี้ นะครับ สององค์นี้นี่ นะครับ หน้าอกหนุมานเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับ ค่อนข้างจะชัด เป็นกลมนะครับ เป็นดอกแล้วก็ออกซ้ายออกเป็นดอกออกซ้ายออกขวา แต่ผ้าภูษาเนี่ยไม่ชัดนะครับ เท้าก็ชัดเหมือนกันนะครับ มีสามเล็บเหมือนกัน แต่อันนี้เท้าก็ไม่ค่อยชัดอีกนะ แต่ว่าได้ดอก ดอกหน้าอกชัด แต่ดอกองค์นี้ไม่ชัด แต่ตรงนี้ชัดนะครับ เนี่ยผ้าภูษาเนี่ยชัด แต่ที่สำคัญคือ ที่มาไลฟ์ใหม่เนี่ยให้ดูว่า รักแร้อย่างนี้ก็มีนะครับ เนี่ยเป็นบากๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นบากๆ เป็นรอยบาก ทั้งสองรักแร้เลยนะครับ อันนี้น่า ผมความคิดของผมนะครับ คิดว่า น่าจะเป็นบล็อกของเขานะครับ เอ่อ เวลากดลงไปเนี่ย ตรงรักแร้เนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นหมุดอะไรสักอย่างหนึ่งเวลากดลงไปแล้วเนี่ย และเวลาถอนขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้อง ต้องกบลงไปหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ทำให้ อ่าบริเวณรักแร้เนี่ย จะเป็นรอยบากอย่างนี้ นะครับ เราทิ้งเฉียงขึ้นนะข้างข้างซ้ายพระเนี่ยที่เราทิ้งเฉียงขึ้น นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นคือข้างนี้จะเป็นขีด ข้างนี้จะเป็น เป็นก้อนเนื้อนูนๆนะครับ อันนี้จะเป็นรอย ในบล็อกพิมพ์เขายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะเรารู้ว่าเป็นหมุด ที่กดลงไปนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ เปิด เปิดในเน็ตที่น่าเชื่อถือได้ให้ชมนะครับ นะครับ ก็ที่ผมเปิดก็คือเว็บพระนะครับ เว็บพระ เนี่ย หนุมานทรงเครื่องพิมพ์ลึกนะครับ หนุมานทรงเครื่องพิมพ์ลึก ของหลวงพ่อปานนะครับ เนี่ย นะครับ ก็จะให้ดูนะครับ จะเห็นไหมครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรักแร้เนี่ย รักแร้เนี่ยเขาจะเป็นขีดทางนี้เป็น กลมๆนะครับ ใบหน้าเขาจะ เฉียงเฉียงลงมานะครับ ใบหน้ากลมๆแล้วก็คางจะแหลมเฉียงลงมาคอเนี่ยจะเห็นตรงสันตรงนี้ ตรงตรงคอตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นอันเนี้ยเท้าอูมนะครับสามนิ้วแล้วก็ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ ผมได้ได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับในในคลิปที่สี่สิบแปด นะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่า เท้าเนี่ยจะอูมนะครับเนี่ยหน้าอกเขาจะเป็นอย่างนี้หน้าอกหนุมานนะครับ อ่าแต่รักแร้เนี่ยขีดแล้วก็เป็นก้อนนูนเห็นไหมครับ นะครับ ดูไปเรื่อย อันนี้แปลกเห็นไหมครับ อันนี้เป็นขีดก่อนจะเป็นขีดก็จะมี ขีดคล้ายๆรอยบากตรงนี้ตรงแต่ตรงนี้เห็นชัดเจนว่าเป็นรอยบาก เห็นไหมครับไม่ไม่มีก้อนนูน นะครับ อองค์นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป นี่เห็นไหมครับ เป็นรอยขีดบากแล้วก็จะมีขีดเล็กๆตรงนี้นูนขึ้นมาแต่ข้างนี้ก็เป็นรอยขีดบากเลย นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบล็อกพิมพ์พิมพ์เขาน่าจะเป็น อ่า เป็นเป็นหมุดอะไรเขาไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ ข้างซ้ายเนี่ยยังเป็นรอยขีดอยู่นะครับ นะครับข้างซ้ายเนี่ย อ่าหรือข้างขวาขวามือพระนะครับข้างซ้ายมือเราเนี่ยครับข้างล่างยังเป็นรอยขีดอยู่แต่ข้างบนเป็นรอย ขีดข้างบนแล้วนะครับข้างล่างยังเป็นรอย ขีดลึกเข้าไปแต่ข้างนี้เป็นตุ่มนูนแล้ว มีการกลบลงไปนะครับการกลบ เห็นไหมครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ในในตลาดพระทั่วไปเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เป็นขีดแล้วก็ตรงนี้เป็นตุ่มนูน นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ <coughs> นะครับคราวนี้ คือจะต้องมี ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้คือมีขีดแล้วก็มีตุ่มตรงข้างขวาองค์พระนะครับ ขวามือเรา ทางขวาองค์พระเนี่ยจะเป็นขีดตรงนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นตุ่มนูนๆนะครับแต่อย่างนี้ก็มีนะครับอย่างนี้ก็มีคือ อ่าเนี่ยเป็นขีด แล้วก็เป็นตุ่ม นะครับ นะครับ เนี่ย แต่นี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นรอยเบ้านะครับรอยเว้านะครับ อ่าเป็นรอยขีดเว้าลึกแล้วก็ รอย คล้ายๆรอยบากลึกลงไปนะครับ แต่ก็ยังมีขีดนูนๆอยู่ข้างบนอยู่นะครับเห็นไหมรอยขีดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ครับเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเป็นรอยบาก ส่วนตัวหนุมานเนี่ยก็ต้องเป็น อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นดอกแล้วก็มีดอกดอกออกซ้ายดอกออกขวานะครับตัวนี้ก็เป็น อ่าเป็นทรงเครื่องนะครับเป็นคล้ายๆเข็มขัดเป็นอะไรห้อยของตัวหนุมานนะครับ เท้าหนุมานก็ต้องเป็นอุ้งอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ผ้าภูษาสามเส้นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูองค์ที่ผมเคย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 ไลฟ์ไปแล้วนะครับเคยไลฟ์ไปแล้วอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยอันนี้ไลฟ์ไปแล้วในคลิปที่สี่สิบแปดนี่ผมได้บรรยายรายละเอียดหมดแล้วนะครับ ว่าเท้าเป็นอุ้งยังไงตรงนี้มีสามเส้น นี่แต่ตรงนี้ไม่ชัดนะครับไม่ชัด มีเส้นพระศอ ตรงใต้รักแร้อันนี้ก็เห็นจะเป็นขีดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตุ่ม นะครับส่วนใหญ่จะเจออย่างนี้นะครับแต่สององค์นี้จะให้จะจะให้ดูใหม่อย่างนี้ก็มีนะครับอย่างนี้ก็มี เห็นไหมครับ นี่ เป็น รอยบากเข้าไป แล้วก็เป็นขีด อย่างเงี้ยรอยบากเข้าไป นะครับอย่างอย่างองค์นี้เห็นเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยองค์เนี้ย เห็นเห็นได้ชัดนะครับ เป็นรอยบากเข้าไปแล้วก็จะมีขีดข้างบนเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นรอยบากข้างซ้ายก็เป็นรอยบาก นะครับ แล้วดู ดูเนื้อพระนะครับดูเนื้อพระ เห็นไหมครับจะเป็นทรายเม็ดเล็กๆๆๆเห็นไหมครับ เนี่ย เมื่อดู เนี่ยเห็นเป็นทรายเม็ดเล็กๆๆๆละเอียดนะครับ เนี่ยทรายเม็ดเล็กๆๆทรายเท่ากันนะครับ ใบหน้าพระพิมพ์นี้นะครับตรงเนี้ยก็จะเป็น แหลมๆนะครับคือกลมๆเสียนเนี่ยจะกลมๆกลมนูนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีตุ้มมวยผมอยู่ข้างบนนะครับพาด ขอบ แล้วก็ พอถึงช่วงหูลงมาเนี่ย หูลงมาลงมาเนี่ยก็จะแหลมแล้วนะครับแหลมลงมาที่คอนะครับที่คอคอเนี่ยคล้ายๆก็จะมี เอ็นคอด้วยนะครับคล้ายๆจะมีเอ็นเนี่ยเส้นเส้นเอ็นคอนะครับเส้นเอ็นคอ เห็นไหมครับคล้ายๆมีเส้นเอ็นคอ เนี่ยดูเห็นเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยคล้ายๆเป็นเส้นเอ็นคอเห็นไหมครับ นะครับ พิมพ์เนี่ย แขนเนี่ยจะต้อง ต้องตั้งฉากเลยนะครับตรงนี้ต้องตั้งฉากเลยนะครับเป็นสันเลยเนี่ยตรงเนี้ย นะครับตั้งฉากลงไปเลยนะครับ แต่แขนข้างขวาเนี่ยอาจจะแบะๆหน่อยแต่ข้างแขนข้างซ้ายทิ้งลงไปตรงๆนะไม่อาจจะไม่ตรงมากอาจจะเฉียงลงไปน้อยแต่ว่า แขนเนี่ยต้องตั้งตั้งฉากเลยนะครับตั้งฉากเลย นะครับพิมพ์ลึกก็จะต้องมีตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับ พิมพ์ลึกเนี่ยจะต้องมีรอยบากตรงนี้นะครับแบบแบบนี้แล้วก็ขีดแดดตรงนี้ บางองค์ก็ติดชัดก็ชัดนะครับ แต่ส่วนมากจะติดนะครับขีดแดดตรงนี้แล้วก็รอยบากที่ใต้ ใต้ตักนะครับตักก็ต้องนูนนะครับนูนลึกนะครับ หนุมาน ตรงเนี้ยจะต้องเป็นดอกนะครับดอกหนาๆนะครับดอกขอบดอกหนาๆไม่ใช่เป็นหลุมเฉยๆนะครับเคยได้อธิบายไปแล้วนะครับในคลิป สี่สี่แปด ให้ดูเนื้อครับแต่ให้ดูเนื้อ ส่วนผงนะครับผงก็หลวงพ่อปานนี่ก็เนี่ยครับ จะเป็นเม็ดขาวๆนะครับเม็ดขาวๆอยู่ข้างในแล้วก็มีเนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดขาวๆเป็นเม็ดผงนะครับแล้วก็มี อะไรผงดำๆติดอยู่ด้วยนะครับอะไรเงี้ย นะครับ นะ ด้านหลังก็ เป็น เป็นรอยปาดนะครับเป็นรอยปาด แล้วก็น้ำระเหยออก นะครับน้ำระเหยออก มีรอยนิ้วมือบ้าง รอยปาดบ้าง นะครับรอยดินทรุดตัวลงไป ดินมวลดินจะกอดกันเผยให้เห็นรอยแตกเล็กๆๆๆให้น้ำระเหยออกมาดินก็จะกอดกัน เป็นลักษณะนี้แล้วก็จะเห็นเป็น อะไรลูกคลื่นนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับคมลึกมากนะครับอันนี้เป็นรอยบากเนี่ยแขนตรงนี้ ตั้งฉากเลยนะครับและศอกแขนเขาเนี่ยที่กอดกันเนี่ยก็จะแบะๆหน่อย นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ดูอีกองค์หนึ่งนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นรอยบากนะรักแร้ อันนี้บากชัดเลยเนี่ยใต้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ กลมนูนนะครับใบหน้ากลมนูนพอถึง ตรงนี้แล้วก็จะแหลมนะครับจะแหลม เห็นไหมครับดูคอนะครับคล้ายๆคอเนี่ย คล้ายๆก็จะเป็นเส้นเอ็นคอเห็นไหมครับองค์นี้ก็จะเหมือนกัน เหมือนองค์เมื่อกี้เนี่ยนะครับเหมือนองค์เมื่อกี้เนี่ยเป็นเส้นเอ็นคอคล้ายๆเป็นเส้นเอ็นคอนะครับ มีมวยผมตรงนี้นะครับแยกออกมาจากเศียร ส่วนตรงนี้อื่นๆก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตรงกลางอกก็จะเป็นดอกเห็นไหมครับเป็นดอกแล้วก็ มีดอกออกทางซ้ายออกทางขวา นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับ เครื่องทรงหนุมานนะครับ เนี่ยดอกนี้ก็จะห้อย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 ลงแล้วก็มี ลึกลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามเล็บนะครับเนี่ยสามเล็บ สามเล็บจิกพื้นอย่างนี้เล็บหลังเล็บหนึ่งนะครับ ผ้าสามขีดตัวนี้ติดไม่ค่อยชัดเนื่องจากว่าตัวนี้มันลึกมากนะครับ เนื้อนูน ครับนี่เล็บบนนี่สามเล็บเล็บล่างนี่หนึ่งเล็บ ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ พระที่คมๆลึกๆนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระ เนื้อพระก็จะ เห็นเม็ดทรายเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนี่จะลองขยายดูนะครับ นี่ครับเห็นเป็นเม็ดทรายเล็กๆเล็กๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยปาดนะครับ รอยปาด เป็นรอยปาด แล้วก็ เป็นรอยดินเนี่ยเขาจะกอดกันแล้วก็เปิดแล้วก็แตกระแหงเพื่อให้น้ำออกมวลดินเล็กๆๆแบบแบบเหมือนฝุ่นก็จะกอดกันกอดกันทำให้เกิด รอยแตกระแหงรอยรู รอยรูที่ที่น้ำออกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ดินมวลดินก็จะกอดกันแล้วก็เป็นรอยปาดแผ่วๆแผ่วๆนะครับ ขอบจะต้องตึงนะครับขอบจะต้องตึง เหลี่ยมจะต้องตึงนะครับ เหลี่ยม เหลี่ยมจะต้องตึง ผง นะครับ ผงก็จะ มีเม็ดขาวๆนะครับเม็ดขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดผงขาวๆ เป็นเม็ดผงขาวๆแล้วก็ มองดูข้างในเนี่ยก็จะเป็น เ เศษผงดำๆดำๆดำๆน่าจะเป็น ขี้ผงขี้เถ้าหรือว่าเป็นผง เกสรดอกไม้หรืออะไรเป็นเม็ดดำๆดำๆอยู่ในเนื้อผงก็ก็มีนะครับเนี่ยเป็นเม็ดดำๆดำๆเนี่ย นะครับแล้วก็เป็นเม็ดขาวๆเป็นผงขาวๆนะครับ มีทั้งขาวทั้งดำนะครับ อันนี้ก็จะป้ายแล้วก็ป้ายที่รูเฉยๆนะครับ ป้ายไป แล้วก็ล้นออกมาบ้างป้ายป้ายออกมานะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเป็นเนื้อพระนะครับแต่ที่ ให้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าว่าอย่างนี้ก็มีนะครับว่าอย่างนี้ก็มีว่ารอยขีดเนี่ยรอยรอยบากอย่างเงี้ยก็ก็มีนะครับ ครับ ก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ หลังองค์นี้ก็จะเป็นรอยมีรอยนิ้วมือบ้างนะครับแล้วก็รอยถ้าเกิดมีรอยนิ้วมืออย่างเงี้ยจะเป็นรอยแน่นๆนะครับจะไม่จะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือน ชุดนี้นะครับถ้าชุดนี้เนี่ย เนี่ย จะไม่มีลายนิ้วมือพอไม่มีลายนิ้วมือเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะจะมีรอยระเหยของน้ำออกนะครับแต่ถ้าหากว่ามีรอยนิ้วมือกดอีกนะครับมีรอยนิ้วมือกด เนื้อผ้าก็จะแน่น นะครับเนื้อผ้าก็จะแน่น เห็นแต่เม็ดทราย นะครับเห็นแต่เม็ดทราย องค์นี้เป็นขีดนะครับเป็นขีดอย่างเดียว เห็นไหมครับ เป็นขีดอย่างเดียวแล้วก็มีก้อนเนื้อ นะครับ นะคอก็จะมีเส้นเอ็นเหมือนกันนะครับเนี่ยเส้นเอ็นคอตรงนี้จะเหมือนมีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นขีด เห็นมีก้อนเนื้อ นะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยชัดหน่อย เนี่ยนิ้ว แต่ว่า ช่วงหน้าอกก็จะเห็นว่า เป็นรอยเป็น เป็นเครื่องทรงของหนุมาน นะครับ ลิ้นชัดนะครับ ตรงเศียรหนุมานเนี่ยหัวหนุมานเนี่ยแหลมๆเนี่ยชัด นะครับ ขีดด้านตรงนี้ไม่ค่อยชัดหน่อยตรงนี้ก็ตรงขีดนกสองปีกเนี่ยก็ไม่ค่อยชัดแต่ก็แต่ก็เห็นนะครับเห็น องค์นี้ องค์นี้ เอ่อเนี่ยเม็ดดำๆนะครับเห็นเม็ดดำๆเห็นไหมครับ จะเม็ดดำๆด้วยแล้วก็เม็ดขาวๆด้วยเห็นไหมครับ เนี่ย มีรอยกด รอยกดอย่างนี้ก็ทำให้เนื้อแน่นนะครับมีรอยนิ้วมือรอยกดนี้ทำให้เนื้อแน่น เนี่ยครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ